คุณเขียวปลดหนี้ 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 กลับมาแล้ว อีเขียวของเรากลับมาแล้วจ้า กับรายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวย
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน เป็นอาหารพืชดินดีอย่ากลัวฉีดใบมันแก้วใบ
สวัสดีค่ะรายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะคะ วันนี้นะคะออร่านะคะ มาดามเมย์และน้องไบร์ทและน้องอธิษฐานนะคะ มาเที่ยวชมสวนมังคุดนะคะที่ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่นะคะ จังหวัดตราดนะคะนี่ค่ะ สวนของคุณปิ่นอักโขนะคะ ที่ใช้ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวของเรามา 10 กว่าปีแล้วนะคะเรามาแกะโชว์นะคะ
แกะโชว์เลยพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทแกะพี่ไบร์ทแกะให้ดู
เมื่อสักครู่นี้นะคะ
แกะไม่เป็น
ใส่เต็มคันรถไปขายแล้วค่ะนี้นะคะ
แกะครึ่งหนึ่งอันนี้อ่ะ เนื้อสวยมาก
เราเนื้อสวยมากนะคะที่
หวาน
ประทับใจที่ใช้ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวของเรานะคะ คือ เนื้อสวย
โอ้
น้ำหนักดี จะลองทานให้ดูนะคะว่า
ดกด้วยจะบอกว่าดกมาก ป้าบอกออกดกมากด้วย
เปรี้ยวไหม
อร่อยหวานมา
หวานอมเปรี้ยวไม่หวานเจี๊ยบนะคะ
ก
อร่อยมากค่ะซุปกินคุณเขียวของแท้ของเรานะคะ นี่นะคะเป็นนวัตกรรมสารอาหารพืชและสารปรับปรุงดินนะคะ
กินในคำเดียว
อร่อยมาก
หนึ่งซองเล็กๆนี้นะคะ ฉีดพ่นใส่น้ำ2 ลิตรนะคะ ฉีดพ่น มังคุดพืชไร่นะคะ พืชยืนต้นได้6 ถึง 15 ไร่ลดต้นทุนผุดๆเลยนะคะ ฉีดได้เยอะมากนะคะบำรุงทั้งดินบำรุงทั้งต้นเป็นสารอาหารพืชนะคะค่ะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับชาวไร่ของเราแท้จริงนะคะ ไม่ดีเรายินดีคืนเงินนะคะ
ขึ้นเงิน
ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวของแท้ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
คุณเขียวปลดหนี้
กลับมาแล้ว อีเขียวของเรากลับมาแล้วจ้า กับรายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวย